เดี๋ยวก่อนนะเอาให้จบก่อนจะถ่าย
อ่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายครับยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่าย ห้ามถ่ายเลยค่ะนะ
ก็ยังไม่ได้ถ่าย
หลวงพ่ออย่าทำพฤติกรรมอย่างนี้
เออไม่รู้ว่าทำอะไร
ไม่ใช่พฤติกรรม
ผมมาให้เราให้มาถามหลวงพ่อ
ไม่ทำอะไรผมไม่ทันทำอะไรเลย
เออ
คือญาติโยมทีนี้ฉันไม่เคยเรี่ยไรเลย แม้แต่บาทเดียว
คือ20 บาทเนี่ยท่านก็คิดว่ามันไม่ได้แพงไม่ได้เยอะ เยอะขนาดนั้น
แค่ขอให้คนงานเก็บกวาดปัดถูกแค่นั้นเอง
ครับ
ครับมูลค่าตรงนี้มันที่ต้องเหลือเท่าไหร่ครับหลวงพ่อที่เราสร้าง
ใช่ไหม ไอ้นี่มันมโหฬาร ฉันยังทำได้เนี่ยตัวฉันเนี่ยอยากจะจากวัดนี้ไปจะตายไปฉันไม่ใช่คนอยากอยู่ด้วย ทำไมฉันต้องทำเพื่ออะไร
เนี่ยเขาดีขึ้นเนี่ย
รัฐบาลโฆษณาโครมให้ฝรั่งมังค่ามาเหยียบฉัน คนจีนมาพูดว่าอย่าทำบุญนะ
ฮะยังไงนะครับไม่เข้าใจ
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ
นี่
ทำบุญ
คุณไม่เข้าใจเห็นไหมล่ะ พวกเขามาอย่าทำบุญนะยกมือไหว้อย่างเดียวแล้วก็ไป
แต่มีใครไม่ขายให้เราบังคับไม่ให้เราทำบุญ
หมาย ถึง
ไม่ทำบุญ
ใครพูด
ไกลไง
ไกด์ที่พามาอ๋อ
ไกล
อ๋อ
ฉันอยากให้พวกเนี้ยเข้ามาพูดกับไอ้พวกเนี้ยว่า ไกลเนี่ยต้องฉันต้องเก็บไกลจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ทำไมไม่เก็บให้ฉันล่ะเวลาอ่ะทำไมไม่เก็บให้ฉันฉันทำไมต้องมาเก็บตรงนี้ด้วยเนี่ย
อ๋อ
นักท่องเที่ยวมาทัวร์มาต้องเอามาให้ฉัน เพื่อจะบำรุงวัด
บำรุงวัดแต่ว่ามาก็ต้องใช้ห้องน้ำตรงนี้ตรงนี้
ถ้าพวกคุณไม่ทำให้ฉัน ฉันยังมีปัญญาหรือ
ที่จะบำรุง
ฉันตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมตัวเล็กนิดเดียวจะต้องทำให้พวกคุณมาเหยียบย่ำ อยู่ตลอดเวลา ไหนจะค่าเก็บกวาดไหนแค่แล้วก็ตัวเล็กแค่นี้ต้องทำงานเองทุกชิ้นเลย เห็นไหมฮะ
เนี่ยต้องมาคุมเองเลย
คุมเองทำงานเอง แล้วก็
ไอ้รถราง
ขอเข้ามา
ในฐานะเนี่ยเราเคยพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวตามวัดตามอะไรเงี้ยบ่อยๆเคยเจอแบบนี้ไหมครับตาม
ไม่ เคยเจอครับ
ทั่วประเทศไปมา
ทั่วประเทศไม่เคยเก็บค่าที่จอดครับผม
ค่าที่จอดค่าเข้าวัด
ครับไม่มีครับไม่เคยไม่มีใครมีครับผม
ความคิดเห็นเราเป็นไงครับพอเห็นเรื่องแบบนี้
ผมว่าไม่น่าจะ ดีอ่ะเพราะว่า ไหนเราต้องมาค่า ขึ้นไปทำบุญบนวัดก็ต้องทำบุญใช่ไหมครับผม แล้วก็มันต้องมาเสียค่าจอดรถอีกต้องมาเสียค่าอะไรอีกหลายอย่าง
อืม
จริงๆก็น่าจะปล่อยให้เป็นพื้นที่สาธารณะไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปอะไรดีจะดีที่สุดครับผม
เป็นกำลังศรัทธาเราดีกว่านะ
เพราะว่าอะไรข้างบนเขาก็มี
ใช่ข้างบนก็มี ทั้ง
ดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียนทั้งตู้หยอดทั้งตู้เสียค่าไฟค่านั่นค่านี่ครับ
อืมแล้วมาเก็บค่าเข้าอีก
วันหนึ่งมาเก็บค่าเข้าอีกผมว่าไม่น่าจะ ดี
บอกว่าขาดทุนครับยังไม่มี
มันไม่มีขาดทุนหรอกครับ <laughs> สถานที่แบบนี้
มองเรื่องการทำบุญ ของคนที่มาเที่ยววัดจริงๆมันควรจะเป็นไปตามจิตศรัทธาเขาหรือว่าควรจะบังคับเนี่ยอะไรมันเดียวกัน
แล้วแต่เขาจะ
ในมุมมอง
ทำดีกว่าใช่ไหมครับไปบังคับเขาไม่ได้หรอกของนี้
เนาะเรื่องทำบุญ
ครับ เรื่องทำบุญครับไม่งั้นเขาจะบอกว่าทำบุญเหรอใช่ไหมครับผม
ใช่